แต่ว่าที่สำคัญเนี่ย นะ ต้องไปดูที่พรรคประชาธิปัตย์
ครับ
การที่คุณอภิสิทธิ์ออกมาบอกว่า
อืม
ไม่ร่วมกับนะกล้าธรรม
กล้าทำ
รู้ไหมใครปวดหัว
ใครฮะ
คุณอนุทินปวดหัว
เพราะ
เพราะว่าถึงว่าจะตั้งรัฐบาลจะเอายังไงถ้าเกิดตัวเลขมันไม่ถึง
อ๋อ เกิดจำเป็นต้องใช้ทั้งประชาธิปัตย์และกล้าธรรม
อ่าจะเอายังไงในเมื่อสองคนเขาไม่เขาจะไปนั่งอยู่ร่วมครม.เดียวกันอะจะเอายังไง
อืมเอาคนแซวคุณอภิสิทธิ์บอกว่าเดี๋ยวคุณอภิสิทธิ์ก็ลาออกไปคนเดียวแล้วเดี๋ยวพรรคไปร่วมอีกไหมฮะ
คงไม่เกิดเหตุการณ์นั้นมั้งเพราะว่าสถานการณ์มันแปรเปลี่ยนมันไม่เหมือนตอนนั้นแล้ว
อืม ครับ
เพราะตอนนี้ผมว่าในพรรคก็คงคุณอภิสิทธิ์น่าจะคุมอยู่หมด
อาอาๆๆ
นะครับนะแล้วก็มีคุณชวนคอยเป็นแบ็คให้ข้างหลัง
ครับ ครับ
นะครับน่าจะคุมอยู่หมดน่าจะไม่มีสถานการณ์แบบนั้นอีกแล้วนะครับแต่คำถามคือว่า
อืม
สมมุติว่าคะแนนมันก้ำกึ่งกันแล้วจำเป็นต้องเอาเข้าร่วมเนี่ย
ครับ อืม
คุณที่จะทำยังไงสองคนที่เขา คุณ
จะเลือกใคร
สีฟ้าบอกแล้วไม่เอาไม่เอาเขียว
เออ
ฟ้าบอกว่าอ่าถ้าคุณจะให้ผมร่วมรัฐบาลคุณต้องเอาเขียวออก
เออ
ผมว่าคนเหนื่อยเนี่ยไม่ใช่พรรคกล้าธรรม
แต่เป็นคุณ
แต่เป็นคุณอนุทิน